ทานนะครับ
จริงนะ
นิทานนะครับนิทาน
ไอ้สิ่งล่าสุดพี่จำได้ไหมครับตอนแรกผมว่าผมจะไปวันที่5ไปที่กทม
นิทาน
แต่ดูเขาสิ น้าไหลเขาไม่ได้ให้ความร่วมมืออะไร แต่ว่าหน้าไลฟ์สดอุ้ยเก่ง มึงโดนแน่นอนนะอีเหลี่ยม ที่ตรงนั้นที่ตรงนี้ พอแนะนำไปหลังบ้าน หัวหดอยู่ในกระดอง <laughs> กระจอก กระจอก แล้วที่ออกมาพูดแบบเนี้ย เพราะอะไร
เพราะอะไร
ต้องการสร้างศัตรูเพิ่ม
เพื่ออะไรของมึงวะ
ผมฝากถึงแม่นอกไส้นะ ถ้าห้ามเขาไม่ได้ แสดงว่าเขาไม่ได้รักคุณ นะ มาหาว่าผมเห็นแก่ผลประโยชน์ มาทำเรื่องป่าไม้ก็ได้ขายของรัวๆ ถามหน่อยว่ามีหมาตัวไหนอยากจะ ต้องมาเสียเวลาแบบนี้ไหมไม่มีหรอกชีวิตผมครอบครัวผมสมบูรณ์แบบลูกเต้าผมมีเงินทองก็มีใช้ขายของได้อยู่พอได้อยู่พอได้กินได้ใช้ นะ ใครเขาอยากมาทำเรื่องพี่ธีรพงศ์สวัสดีครับหลักฐานไม่พอประยานแกมีเป็นกระตักกระตัก
พัง
นั่นอะไรก็ยิ่งจะหมั่นไส้ผมนะทีนี้ครับที่ผมบอกเรื่องพูดเรื่องประหยัด ยายน้องบุ๋มโมโหไปพูดว่าใช่ครับพี่รอนผมบอกเลยนะว่าที่ตรงนี้ผมมี
มี
นะครับ
เรามีครบ เรามีครบครับ
แล้วผมรู้ด้วยว่าน้าซื้อต่อจากใคร
เรามีครบ
ผมรู้ว่าน้าซื้อต่อจากใครด้วยเป็นราคาเงินเท่าไหร่อย่าให้ได้พูดบอกแล้วว่าสายลับ008เรามีหมด อยู่ในพื้นที่นะผมบอกเลยนะพี่นาทีเขาก็มี
50,000 50,000 50,000 50,000 นะ50,000 50,000
นาแล้วพี่ใหม่ชาละวันเหมือนกัน
50,000 50,000
แต่เราไม่เล่น ที่ของน้าน่ะจะโดนตั้งแต่นู่นตั้งแต่ผมขึ้นไปอันป่าไม้นครพนมล่าสุดนะ
50,000 50,000
เขาจะลงแล้ว แต่เราเนี่ยก็ไปออกหน้ารับแทนให้เขาว่า คนที่ร้องเรียนเนี่ยก็คืออยู่ฝรั่งเศสนะครับนู่นนี่นั่นใช่ไหมครับผมกับพี่นาทีไปออกหน้ารับผมก็พี่นาทีก็อุตส่าห์แก้ตัวว่าผมก็เคยจะร้องเรียนตรงที่นี้ของน้าไหลเหมือนกันครับแต่ว่าหลักฐานมันไม่ชัดเจนผมจึงไม่ร้อง ว่าน้าลองคิดดูว่าผมกับพี่นาทีออกตัวแทนนะ แต่สิ่งที่น้าออกมาพูดเมื่อเช้าหาว่าผมกับพี่นาทีเห็นแก่ผลประโยชน์แล้วตัวของน้าเห็นแก่ผลประโยชน์หรือไม่ ไปอยู่กับฝั่งพี่สาวคนโตก็นินทาผู้สูญเสียพี่สาวคนรองไปอยู่กับพี่สาวคนรองก็ด่าพี่เขยว่าไปเยี่ยวรถกลางบ้านนู่นนี่นั่นสารพัดสารพี มันน่าอับอายไหมครับเป็นน้องชายคนเดียวอยู่ในตระกูลแต่ด่าพี่สาวคนที่เป็นเพศแม่มันร้ายแรงกว่าคนนอกด่าพี่สาวคุณจำไว้นะไหลคุณไม่มีความเป็นลูกผู้ชายการที่คุณจะมาดูถูกบ้านคนนั้นคนนี้หิวทรงหิวแสงมาขายของรัวๆแล้วตัวเองอะ เนื้อย่าง หมูกระทะชุดละไม่กี่ร้อยต้องขอแม่นอกไส้ น้ำมะตูมจะแดกแต่ละขวดต้องขอแม่นอกไส้ แต่เที่ยวไปหาว่าเขานั้นก็ได้เห็นแก่คอนเทนต์ ตอนนี้นะไหลเกิดความไม่พอใจเพราะว่าตอนนี้ยอดคนดูไลฟ์สดตก แล้วก็ยอดคนดูคลิปตกผมรู้เลยเพราะว่าแม่นอกไส้ของน้าไหลเคยคุยกับผมว่าตอนนี้กระแสเขาตกเขาจะต้องใช้เงินหาค่าทนายเขาก็เลยไม่อยากจะให้ใครดูดคลิปเขาไปเขาต้องการดูดคลิปเขาได้แต่เพียงช่องเดียว
ถูก
นี่คือแม่นอกไส้ของน้าคุยกับผม
คุยอันนี้เหมือนกัน
กล้าออกมาแย้งไหมล่ะ stream ไหมล่ะว่าไม่ได้พูด
มาดิคุยผมเหมือนกันคุยผมเหมือนกัน
เพราะฉะนั้นตอนนี้น้าไหลเกิดความไม่พอใจก็เงินไม่พอกินเงิน
ถูก
YouTube ก็ไม่พอกินอ่ะ ก็เล่าไปเล่าไปคนก็ดูแค่นั้นนะแต่ก่อนคนดู 3,000 4,000 อ่ะ เอาดูไปดูมาแม่งไม่มีข้อมูลเหี้ยอะไรเลยหลอกตากูนี่หว่าหลายคนเขาก็รู้ความจริงเขาก็ถอยออกมา อย่าคิดว่าตัวเองเป็นศูนย์รวมในจักรวาลนี้จำไว้ เหนือฟ้ายังมีฟ้าผมบอกเลย แล้วน้าไหลเป็นคนที่ ผมบอกตรงเลยนะถ้าน้าไหลรู้จริงน้าไหลจะไม่เอาคลิปเสียงพี่สาวมาเปิดจนโดนฟ้องจนแพ้คดีถึงขนาดนี้ หัวรั้นหัวดื้อดื้อแบบไม่รู้กฎหมาย แล้วออกมาพูดแบบนี้พี่บี้เชื่อไหมว่าเขาต้องการเอากระแสให้ผมพูดถึงเขา
การลง
แล้วถ้าเขาพูดกับป้าถ้าเขาเหิมเกิมใส่ป้าถ้าเขาทำพฤติกรรมก้าวร้าวใส่ป้าแคทแม่นอกไส้ ก็หมายถึงว่าเขาไม่ได้รักป้าแล้ว แล้วป้าจะให้ใจเขาทำไมให้ใจไม่พอให้ทรัพย์สินเงินทองเสียเงินเป็นก้อนในสิ่งที่เขาด่าพี่สาวตัวเองกระทำความผิดจนใช้เงินของป้าไปประกันตัวออกมา จากศาล <laughs> คิดดีๆนะ คิดดีๆครับป้าซึ่งเป็นแม่นอกไส้ คิดดูดีๆ เงินที่เอามาเสียค่าปรับศาลให้กับลูกชายนอกไส้ที่เขาสร้างคดีด้วยตัวเอง ทั้งที่เขารู้ว่าเขาผิดเขาไม่รับสารภาพมาตั้งแต่เริ่มแรก พี่ไทเกอร์ก็อยู่หลังบ้านกับเขา คดีพี่ไทเกอร์เนี่ยนะก่อนที่จะไปอยู่กับน้าไหลนะครับผมบอกนะใคร ไปอยู่กับน้าไหลนิสัยเปลี่ยนแม่งโคตรหมดทุกคนเลยนะ พี่ไทเกอร์ผมก็เตือนว่าคดีของพี่ไทเกอร์เนี่ยนะกับสามีของผู้สูญเสียน่ะ พี่สู้ไม่ได้เลย ก็ทนายผมนี่แหละ เป็นคนที่ร่างฟ้องถูกไหมพี่ไทเกอร์ครับ ที่ผ่านมาผมก็ขอโทษพี่นะครับ ผมก็ขอโทษพี่แล้ว แต่ประเด็นตรงนี้พี่ต้องเตือนเขา ผมก็บอกนะว่าคดีพี่ไทเกอร์นะพี่ก็ไม่รอดเหมือนกันตอนนั้นทนายผมเป็นคนร่างฟ้องให้อนม.สุดท้ายเป็นไง สุดท้ายก็ต้องไกล่เกลี่ยกัน เหมือนเดิมเพราะว่าความผิดมันชัดเจน แล้วนะไหลความผิดก็ชัดเจนด่าพี่สาวชัดเจน แล้วทำไมไม่เตือนกันจะสู้ไปทำเหี้ยอะไร สู้ไปใครเสียเงินไม่ใช่นะไหลแต่แม่นอกไส้เสียไง คนที่อยู่เบื้องหลังไงพวกคุณยังจะปกป้องผู้ชายแบบนี้อยู่เหรอ ผมถามหน่อยกระทั่งพี่สาวเขาก็ยังกัดได้นับภาษาอะไรกับพวกคุณคุณเป็นแม่เขาเหรอ เมื่อใดวันใดวันหนึ่งถ้าเกิดป้าแคทนี่ไม่มีเงินให้เขาเขาก็ไม่เอาป้าแล้วจำไว้แม้กระทั่งแม่เขาเขายังทวงหนี้บุญคุณกูซื้อทองให้มึงกูซื้อทองให้มึงแม้กระทั่งบิดาของเขาซึ่งเป็นบุพการีเนี่ยออกมาจากสเปิร์มบิดาของเขาเนี่ยยังจะกระชากคอเสื้อพ่อตี
ฮึ ฮึ
คิดดีๆ เขาไม่ได้รักพวกคุณหรอก แม่ในไส้ก็ยังไม่รัก พ่อในไส้เขายังจะกระชากคอเสื้อตี พี่สาวซึ่งคลานออกมาจากมดลูกแม่คนเดียวกันเขายังด่ามาหมดแล้ว นะ อันนี้ผมพูดตรงๆนะผมคนพูดตรงอยู่แล้วนะ ฝากให้คิด ใช่ครับ ไม่มีน้ำใจเป็นนักกีฬาไม่รู้แพ้ รู้ชนะรู้อภัย ถ้าผมเป็นน้องชายนะพี่ๆนะ แล้วผมมาเปิดเสียงคลิปเสียงพี่สาว แบบเนี้ยโว้ยผมรับสารภาพเลย จริงๆอันนี้สู้ ว่าตัวเองเลี้ยงแม่ <laughs> สู้ว่าตัวเองเลี้ยงแม่ คือแม่อยู่ด้วย หรือว่าตัวเองเลี้ยงแม่เนี่ยมันสามารถด่าใครก็ได้ใช่ไหมล่ะ ไหนทำไมทุกอย่างเพื่อเงิน เห็นไหมครับตอนนี้ก็เปิดศึกเรียบร้อยแล้ว เปิดศึกผมกับพี่นทีเรียบร้อยแล้ว เพราะอยากจะมีคอนเทนต์เพราะอยากจะมีแสง จำไว้แล้วผมฝากถึงแม่นอกไส้นะใครที่ก็ได้ที่เกี่ยวข้องหลังบ้าน ถ้าปล่อยให้น้าไหลออกมาไลฟ์สดแพร่มแบบนี้
ไม่รอด
ผมจะ ร้องเรียน เรื่อง ป่าสงวน ของน้าไหล ผมรู้หมดว่าซื้อจากใคร นะใครเป็นคนวางเงิน ถ้าไม่หยุดนะ เอาจริงนะผมบอกเลยแต่เมื่อกี้ที่ยังไม่ไป เพราะอะไรพี่รู้ไหมครับก็เขาไม่ คือเขายังเพิกเฉยเขาไม่ได้ให้ความร่วมมือเขาไม่ได้อะไรเพราะฉะนั้น ถ้าน้าไม่หยุด ที่มารดาของน้า ก็จะเดินโดนยึดจำไว้ อันนี้ฝากให้คิดนะ คืนนี้ไม่พอใจใส่ไหม ฮะ ไม่พอใจใส่มาเลยนะ ผมจะรอดูคืนนี้ จะรอดูสปิริตแม่นอกไส้สิ จะรอดูพี่สาวพี่ชายของน้าไหลที่อยู่หลังบ้านสิว่า คุณจะสามารถ control ตัวของ น้าไหลได้ไหม นะ ถ้าเกิดว่าไม่ยอมหยุด เดี๋ยวผมจะปรึกษาแล้วผมก็จะติดต่อไปหาพี่นที แล้วเดี๋ยวเราจะมารวบรวมพยานหลักฐาน ว่าเราจะไปในทิศทางไหน แต่ผมบอกเลยนะ ในเรื่องที่ดินของน้าน้ารู้อยู่แก่ใจ ว่าน้าซื้อมาจากใคร ข้อมูลเรามีหมด แต่ผมยังไม่อยากจะทำตอนนั้นนะเพราะอะไรรู้ไหมครับ เพราะว่าเราคิดว่าอ้าวป้ายานแกร้องไปแล้ว ก็ปล่อยไป เราพูดเราปกป้องทุกอย่าง ถ้าคุณเป็นคนเหิมเกริมเป็นคนหัวรั้น เป็นคนกากันแบบเนี้ย คุณก็จะเป็นแบบนี้ตลอดไป แล้วคนที่เสียเงินให้คุณก็คือแม่นอกไส้ คุณเป็นคนแบบนี้ ใครเตือนก็ไม่ฟัง คดีหมิ่นประมาททั้งที่ทนายเราก็เตือนว่าเฮ้ย มันสู้ยาก ไม่ฟังเปลี่ยนไปหาทนายคนใหม่ที่สู้คดีให้กับตัวเองได้ สุดท้ายก็แพ้เพราะไม่รู้กฎหมายเหี้ยอะไรเลย มันเกินไปไหมอะ ศาลนักโทษพิพากษา นั่นแหละครับ นั่นได้เห็นไหมเนี่ย คดีพี่สาวศาลสั่งจ่าย ถ้าไม่จ่ายทีนี้เขาก็ต้องตามล่า บังคับคดียึดทรัพย์นั่นแหละอีก บังคับคดีอายุความ10 ปีคุณมีรถใช่ไหม ตอนนี้30,000นั่นแหละยังไม่ได้จ่ายพี่สาวใช่ไหมเดี๋ยวแป๊บ เราจะไม่ถึงใช่ครับพี่แก้วตาพี่อ้วนสวัสดีครับบุ๋มเรจะพี่อ้วนพี่อ้วนกาแฟเหลือ4 โปร พี่4 โปรสุดท้ายพี่ปิดให้บุ๋มได้ไหมครับ กาแฟเหลือ4 โปรนะครับ ซื้อ1แถม1 450 บาทนะครับกาแฟ4 โปรสุดท้ายครับพี่1แถม1นะครับผม ยังไม่จ่ายทีนี้ ทีนี้ก็ยังไม่ทำตามคำสั่งศาลใช่ไหมครับเนี่ย แทนที่จะไปกระตุ้นกันมารับผิดชอบเรื่องนี้ คือความวัวไม่ทันหายความควายเข้ามาแทรก ยังไม่พูดขอโทษเงินยังไม่เอาไปวาง พี่แก้วตาอันนี้เราอย่าพูดถึงบุคคลที่3นะว่าบุมกำลังเล่านิทานอยู่ครับ พี่ธีรพงศ์บอกพี่ก้อนสวัสดีครับพี่เหลืออยู่4 โปรนะครับสั่งได้เลยนะครับ ร้านนี้ขออีก4 โปรเท่านั้นพี่ปิดให้บุมเลยครับ450แล้วก็แถมขนมด้วยครับพี่ซื้อ1แถม1แล้วก็มีขนมพี่สามารถเลือกของแถมได้1อย่างนะครับมีกล้วยกวน มีกล้วยม้วนนะครับแล้วก็จะมีขนมผิง แล้วก็จะมี ขนมทองม้วนนะครับ450ได้ขนมไป1ห่อนะครับพี่